สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้เราจะเรียนเรื่อง แรงมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร ในหน่วยที่ 4 หน้าที่ 29-32 ของหนังสือสสวทป.3 เล่ม 2 เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูใหม่ณธิดานะคะ วันนี้ครูใหม่ก็มากับทอสค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
ค่ะเมื่อสักครู่เนี่ยครูใหม่ชวนทอสนะคะ มาดูคลิปการแข่งขันโยนลูกโป่งน้ำนะคะ นักเรียนสนใจมาดูด้วยกันไหมคะ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ ครูขออธิบายกติกาการแข่งขันลูกโป่งน้ำก่อนนะคะ การแข่งขันโยนลูกโป่งน้ำมีกติกาก็คือ นักกีฬาแต่ละทีมเนี่ยจะใช้ผ้ารองลูกโป่งที่บรรจุน้ำไว้นะคะ แล้วแต่ละทีมจะต้องผลัดกันเป็นฝ่ายโยน และก็ฝ่ายรับลูกโป่งที่บรรจุน้ำโดยไม่ทำให้ลูกโป่งน้ำตกสู่พื้นค่ะ ถ้าลูกโป่งน้ำตกลงที่ฝ่ายใด จะถือว่าฝ่ายนั้นเป็นผู้แพ้ค่ะ ฟังกติกากันแล้วน่าสนุกใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ ครูอยากให้นักเรียนและก็ทอสนะคะ สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ตอบคำถาม 2 คำถามในระหว่างชมคลิปนะคะ คำถามแรกนะคะ ลูกโป่งน้ำมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างไรบ้างค่ะ คำถามที่ 2 นะคะ เพราะเหตุใดลูกโป่งน้ำจึงมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ ตอบกันได้หรือยังคะว่าลูกโป่งน้ำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างไรบ้าง และเพราะเหตุใดลูกโป่งน้ำจึงสามารถเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ นักเรียนตอบว่าอะไรคะ ครูขอยังไม่เฉลยตอนนี้นะคะ ขออุบคำตอบไว้ก่อนนะคะ จะให้นักเรียนกับทอสเนี่ยไปหาคำตอบด้วยตัวเองจากการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะแล้วท้ายกิจกรรมเราจะกลับมาตอบคำถามนี้กันอีกครั้งนะคะ พร้อมจะไปทำกิจกรรมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ กิจกรรมที่เราจะทำด้วยกันเป็นกิจกรรมที่1นะคะ มีชื่อว่าแรงมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่ากิจกรรมนี้มีจุดประสงค์อย่างไรบ้างนะคะครูจะให้นักเรียนและก็ทอสเนี่ยอ่านทำเป็นคิดเป็นนะคะ โดยเมื่ออ่านแล้วเนี่ยนักเรียนและก็ทอสจะต้องตอบคำถามนะคะ ให้ได้ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ เรียนด้วยวิธีการใด และเมื่อเรียนเสร็จแล้วเราจะทำอะไรได้ เดี๋ยวให้เวลานักเรียนกับทอสสักครู่ค่ะ อ่านทำเป็นคิดเป็นกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็น่าจะตอบ3คำถามที่ครูได้ถามไปได้แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนตอบว่าอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วทอสล่ะคะ ทอสตอบได้ไหมคะ
ในกิจกรรมนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลของแรงที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ เรียนรู้ผ่านการสังเกต และเมื่อเรียนแล้วเนี่ยเราจะสามารถอธิบายผลของแรงที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ครับ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะทอสต่อมานะคะ สิ่งที่เราต้องใช้ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็มีลูกบอลและก็ตะเกียบนะคะ ถ้านักเรียนไม่สามารถหาตะเกียบได้นะคะ นักเรียนอาจจะใช้ปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ขั้นต่อมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนทำอย่างไรนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนกับทอสนะคะ อ่านและก็ทำความเข้าใจด้วยตัวเองก่อนนะคะ โดยให้อ่านทำอย่างไรเฉพาะข้อ 1 และข้อ 2 ก่อนนะคะ นักเรียนกับทอสน่าจะอ่านทำอย่างไรกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจวิธีการทำกิจกรรมทีละขั้นตอนกันดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยจับคู่กันนะคะ แล้วก็หันหน้าเข้าหากันนะคะ โดยนักเรียนเนี่ยจะต้องมีระยะห่างกันประมาณ 3 เมตรนะคะ เมื่อจับคู่แล้วก็ยืนห่างกัน 3 เมตรเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องทำอะไรต่อคะนักเรียน ทอสล่ะคะตอบได้ไหมคะ
ให้ผลัดกันรับส่งลูกบอล โดยต้องสังเกตการออกแรง และผลที่มีต่อการเคลื่อนที่ของลูกบอล ทั้งขณะที่ส่ง แล้วก็รับลูกบอลครับ
ขอบคุณค่ะทอสแต่อย่าลืมนะคะว่านักเรียนกับทอสเนี่ยจะต้องบันทึกผลการสังเกตลงในแบบบันทึกกิจกรรมด้วยนะคะ โดยแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ ในระหว่างการบันทึกนะคะ นักเรียนอย่าลืมบันทึกนะคะ ทั้งการออกแรงนะคะ และก็ผลที่มีต่อการเคลื่อนที่ของลูกบอลนะคะ เอาละค่ะ คิดว่านักเรียนพร้อมจะไปทำกิจกรรมในส่วนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนกับทอสในการทำกิจกรรมนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรียนน่าจะทำกิจกรรมกันไปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่าจะได้ผลแบบเดียวกับครูและก็ทอสไหมนะ เป็นยังไงบ้างคะได้ทำกิจกรรมในข้อ 1 และ 2 ไปแล้วนะคะ นักเรียนไม่ลืมบันทึกผลการสังเกตกันใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะคะว่านักเรียนและก็ทอสเนี่ยบันทึกผลการสังเกตเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นักเรียนตอนนี้หยิบแบบบันทึกของตัวเองมาเลยนะคะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับผลการบันทึกของทอสกันนะคะ ทอสเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าบันทึกอะไรบ้าง
ได้เลยครับ ตอนที่ส่งลูกบอลน่ะมีการออกแรงครับ ผลที่มีต่อการเคลื่อนที่ของลูกบอลก็คือ ลูกบอลมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่จากอยู่นิ่งเป็นเคลื่อนที่ครับ ตอนที่รับลูกบอลก็มีการออกแรงเช่นกันครับ โดยผลที่มีต่อการเคลื่อนที่ของลูกบอลก็คือ ลูกบอลเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่จากกำลังเคลื่อนที่เป็นหยุดนิ่งครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะทอสนักเรียนล่ะคะเป็นยังไงบ้างได้ผลการสังเกตเหมือนหรือต่างจากทอสยังไงบ้างคะ เอาละค่ะทำกิจกรรมช่วงแรกกันไปเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาตอบคำถามกันหน่อยดีกว่าค่ะว่านักเรียนกับทอสเนี่ยมีความเข้าใจในกิจกรรมช่วงแรกมากน้อยแค่ไหนนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ในการส่งลูกบอลให้เพื่อนเนี่ยเราต้องออกแรงอย่างไร นักเรียนคะนักเรียนคิดว่ายังไงคะ ทอสล่ะคะ
ต้องออกแรงในการผลักลูกบอลออกจากตัวครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วในการส่งลูกบอลเนี่ยลูกบอลมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างไรคะนักเรียน มาที่ทอสกันบ้างดีกว่าค่ะ
ลูกบอลจะมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่จากอยู่นิ่งเปลี่ยนเป็นเคลื่อนที่ครับ
เก่งมากเลยค่ะข้อต่อไปนะคะแล้วในการรับลูกบอลเนี่ยเรามีการออกแรงอย่างไรคะนักเรียน ทอดว่ายังไงคะ
ออกแรงโดยการใช้มือจับลูกบอลไว้ครับ
เก่งมากเลยค่ะทอสเมื่อสักครู่ที่ทอสบอกนะคะว่าในการรับลูกบอลเนี่ยเราจะต้องออกแรงในการจับลูกบอลนะคะซึ่งมีลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะออกแรงอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งแตกต่างจากที่ทอสว่านะคะโดยออกแรงในการดึงลูกบอลเข้าหาตัวนะคะเพื่อเป็นการรับลูกบอลนะคะซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คำถามต่อมาเลยนะคะนักเรียนในการรับลูกบอลเนี่ยลูกบอลมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างไรคะ นักเรียนตอบว่าอะไรคะ ทอสล่ะคะ
ลูกบอลน่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่จากกำลังเคลื่อนที่เป็นหยุดนิ่งครับ
เก่งมากเลยค่ะทั้งนักเรียนและก็ทอสเลย เอาละค่ะเราทำกิจกรรมกันต่อไปเลยนะคะเดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนและทอสนะคะอ่านทำอย่างไรข้อ3และข้อ4นะคะแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยตัวเองนะคะว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันค่ะ นักเรียนกับทอสน่าจะอ่านทำอย่างไรกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจทีละขั้นตอนกันดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ นักเรียนจะต้องนำลูกบอลนะคะ มาวางบนพื้นราบเรียบนะคะ แล้วจากนั้นต้องทำยังไงต่อคะนักเรียน ทอสล่ะคะ
จากนั้นเราจะต้องผลักลูกบอลเบาๆ เพื่อให้ลูกบอลเคลื่อนที่ แล้วสังเกตการออกแรงและผลที่มีต่อการเคลื่อนที่ของลูกบอล แล้วก็ต้องบันทึกผลด้วยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วขั้นต่อไปล่ะคะ นักเรียนเราต้องทำอะไรต่อคะ ทอสช่วยหน่อยสิคะ
จากนั้นก็ให้ผลักลูกบอลให้เคลื่อนที่ไปบนพื้นราบเรียบอีกครั้งครับ แล้วใช้ตะเกียบออกแรงกระทำต่อลูกบอลที่กำลังเคลื่อนที่ให้เคลื่อนที่ต่อไป โดยให้แรงกระทำในทิศทางต่างๆครับ
ในขณะทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนกับทอสอย่าลืมบันทึกผลการสังเกตด้วยนะคะ โดยบันทึกลงในแบบบันทึกกิจกรรมแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ คิดว่านักเรียนกับทอสพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เวลาสักครู่ในการทำกิจกรรมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นักเรียนน่าจะทำกิจกรรมกันไปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่าจะได้ผลแบบเดียวกับครูแล้วก็ทอสไหมนะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเตรียมแบบบันทึกของตัวเองนะคะ ที่ได้บันทึกผลการสังเกตไว้มาเปรียบเทียบกับทอสนะคะ ทอสคะ ครูขอดูแบบบันทึกของทอสหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เมื่อวางลูกบอลบนพื้นราบเรียบแล้ว ผลักเบาๆ เพื่อให้ลูกบอลเคลื่อนที่ ต้องมีการออกแรงครับ โดยผลที่มีต่อการเคลื่อนที่ของลูกบอลก็คือทำให้ลูกบอลเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่จากอยู่นิ่งเป็นเคลื่อนที่ครับ
ดีมากเลยล่ะค่ะทอส มาดูผลการสังเกตของทอสในตารางที่ 2 กันบ้างนะคะ ในตารางที่ 2 นะคะ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อลูกบอลในทิศทางเดียวกับทิศทางที่ลูกบอลเคลื่อนที่อยู่เนี่ย ผลการสังเกตของทอสเป็นยังไงคะ
ลูกบอลน่ะเปลี่ยนจากกำลังเคลื่อนที่เป็นเคลื่อนที่ต่อไปแต่เร็วขึ้นครับ
ดีมากค่ะ แล้วเมื่อออกแรงกระทำในทิศทางตรงข้ามกับทิศทางที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่อยู่เนี่ยทอสสังเกตได้ว่ายังไงคะ
ถ้าสังเกตได้ว่าลูกบอลน่ะเปลี่ยนจากกำลังเคลื่อนที่เป็นเคลื่อนที่ต่อไปแต่ช้าลงครับ
แล้วเมื่อออกแรงกระทำต่อลูกบอลในทิศทางอื่นล่ะคะทอสสังเกตได้ว่ายังไงคะ
ทอดพบว่าลูกบอลเปลี่ยนจากกำลังเคลื่อนที่เป็นเคลื่อนที่ในทิศทางอื่นครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อลูกบอลในทิศทางอื่นนะคะ มันก็จะมีผลทำให้ลูกบอลเปลี่ยนแปลงทิศทางการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ มาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ เพื่อเป็นการทดสอบนะคะว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจกิจกรรมที่ทำไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ คำถามแรกเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อลูกบอลในทิศทางเดียวกับทิศทางที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่อยู่คะ นักเรียนตอบว่าไงคะ ทอดละคะ
มันก็จะทำให้ลูกบอลที่กำลังเคลื่อนที่น่ะเคลื่อนที่ต่อไปในทิศทางเดิมแต่เร็วขึ้นครับ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าเราออกแรงกระทำต่อลูกบอลในทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่อยู่ นักเรียนคิดว่าไงคะ ทอดว่ายังไงเอ่ย
ลูกบอลที่กำลังเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ต่อไปในทิศทางเดิมครับแต่ว่าช้าลง
เก่งมากค่ะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าเราออกแรงกระทำต่อลูกบอลในทิศทางอื่น นักเรียนคิดว่ายังไงคะ ทอดล่ะคะ
ลูกบอลก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางการเคลื่อนที่ครับ
โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ คำถามข้อสุดท้ายนะคะ แรงที่กระทำต่อลูกบอลนะคะ เพื่อให้ลูกบอลเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะคะ เป็นแรงประเภทใดคะนักเรียน และเพราะเหตุใด นักเรียนจะตอบว่าไงคะ ทอดล่ะคะ
เป็นแรงสัมผัสครับเพราะว่าเมื่อเราออกแรงกระทำต่อลูกบอลน่ะเรามีการสัมผัสกับลูกบอลครับ
นักเรียนล่ะคะ มีคำตอบเหมือนหรือต่างกับทอสยังไงบ้าง ถ้านักเรียนตอบเหมือนทอสนะคะ ก็ปรบมือให้ดังๆเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะทุกคน ทำกิจกรรมแล้วก็ตอบคำถามกันไปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนกับทอสสักครู่นะคะ ในการสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับผลของแรงที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ เดี๋ยวให้เวลานักเรียนกับทอสสักครู่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สรุปกันได้ว่ายังไงบ้างคะนักเรียน ทอดล่ะคะ สรุปได้ว่ายังไงคะ
เมื่อออกแรงกระทำต่อวัตถุจะทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ครับ โดยอาจเปลี่ยนจากอยู่นิ่งเป็นเคลื่อนที่ จากกำลังเคลื่อนที่เป็นหยุดนิ่ง หรือว่าเปลี่ยนจากกำลังเคลื่อนที่เป็นเคลื่อนที่เร็วขึ้น ช้าลง หรือเปลี่ยนแปลงทิศทางการเคลื่อนที่ครับ
เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนล่ะคะ สรุปได้แบบเดียวกับทอสหรือเปล่าคะเนี่ย จำได้ไหมคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเนี่ยครูชวนนักเรียนและก็ทอสเนี่ยดูคลิปการแข่งขันโยนลูกโป่งน้ำนะคะ แล้วก็มี2คำถามให้นักเรียนและทอสเนี่ยช่วยกันตอบนะคะคำถามแรกก็คือลูกโป่งน้ำมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างไรคำถามที่2ก็คือเพราะเหตุใดลูกโป่งจึงสามารถเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนและก็ทอสดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่คราวนี้ต้องดูแล้วก็ตอบคำถามให้ได้นะคะ โดยใช้ความรู้ที่เราได้ทำมาในกิจกรรมมาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ พร้อมจะไปชมคลิปกันแล้วใช่ไหมคะ ไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชมคลิปกันไปแล้ว นักเรียนอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ตอบคำถามที่ครูได้ถาม2คำถามกันได้หรือเปล่าคะ นักเรียนตอบว่าอะไรคะ ทอนล่ะคะตอบได้ไหมเอ่ย
ได้เลยครับ การที่ลูกโป่งน้ำเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้เนี่ย เพราะว่ามีแรงมากระทำต่อลูกโป่งน้ำ โดยเมื่อทีมสีฟ้าออกแรงในการโยนลูกโป่งน้ำ ลูกโป่งน้ำมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่จากอยู่นิ่งเป็นเคลื่อนที่ และเมื่อลูกโป่งน้ำเคลื่อนที่ไปยังทีมสีเขียว ทีมสีเขียวออกแรงในการรับลูกโป่งน้ำที่ลอยข้ามมา จึงทำให้ลูกโป่งน้ำเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่จากกำลังเคลื่อนที่เป็นหยุดนิ่งครับ
ปรบมือดังๆให้เลยค่ะ ทั้งนักเรียนและก็ทอสนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ แบบที่ทอสต่อไปนะคะ การที่ลูกโป่งน้ำเนี่ยเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้เนี่ยเนื่องจากมีแรงมากระทำนะคะ และแรงนั้นก็เป็นแรงสัมผัสนะคะ แล้วนอกจากแรงสัมผัสแล้วเนี่ยยังมีแรงประเภทอื่นอีกหรือไม่คะที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ เราจะมาหาคำตอบกันในกิจกรรมครั้งหน้ากันนะคะสำหรับวันนี้ครูและก็ทอสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ